เพื่อไทยเพื่อไทย
อ๋อนี่
เพื่อไทยเนี่ยเขาคาดหวังกับพื้นที่ของอีสานไว้เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้มีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสในโซนอีสานของเพื่อไทย 93 คน
ก็คือมันก็เข้าใจได้นะคุณณัฐยาหนึ่งพื้นที่อีสานเนี่ย
ค่ะ
ใหญ่ที่สุดสสเยอะที่สุดใช่ไหมเขาก็มีคำพูดว่าใครยึดอีสานได้คนนั้นก็ยึดประเทศไทยได้
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วก็เพื่อไทยเนี่ยก็ เขา ก็มีการวิเคราะห์ตีความนะคะว่าการเปิดตัวคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารมาเนี่ยทำให้กระแสของเพื่อไทยกลับมาอีกครั้งหนึ่งและเขาก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าในพื้นที่อีสานเพื่อไทยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแลนด์สไลด์ในพื้นที่อีสานแน่นอนแล้วเมื่อวานนี้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยก็ไปที่งานเปิดตัวด้วยเนี่ยนะคะในฐานะของหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะคะเมื่อวานนี้ไปกันพร้อมหน้าพร้อมตาทีเดียวค่ะมีหัวหน้าพรรคคุณหมอชลน่านศรีแก้วนะคะหัวหน้าครอบครัวคุณแพทองธารชินวัตรนะคะเลขาธิการพรรคคุณประเสริฐจันทรรวงทองพร้อมกับคณะกรรมการบริหารพรรคสสและสมาชิกพรรคนะคะไปเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสโซนอีสานของพรรคเพื่อไทยเบื้องต้นก่อน
อืม อ๋อ อืม
93 คนในพื้นที่ 17 จังหวัดนะคะจากทั้งหมด 20 จังหวัดด้วยกันค่ะเขามาในธีมม่วนซื่นโฮแซลเพื่อไทยตุ้มโฮมชื่นมื่นสดใสเพื่อไทยรวมพล
อ๋อนะ <laughs> รื่นเริงมาก
รื่นเริงจริงๆเพราะเมื่อวานนี้มีนี่ด้วย
อ่า รื่นเริง
มีฟ้อน
อ๋อ
เมื่อวานมีเซิร์งมีฟ้อนแล้วคุณอุ้งอิงเนี่ยก็ไปร่วมฟ้อนกับเขาด้วย
ครับ
คือฟ้อนไปก็อายไปอ่ะคุณอุ้งอิงนะ
อ่า ฮะ
เธอฟ้อนไปก็อายไปแบบอุ๊ยอายจังเลยแต่ก็ฟ้อนเพราะว่าแบบกองเชียร์
เป็นนักการเมืองต้องทำได้หมด
ไม่ได้ก็ต้องทำได้แบบนี้เนี่ยนะคะก็เป็นบรรยากาศที่ คึกคักเลยทีเดียวนะคะคุณแพทองธารก็บอกว่าเสียงตอบรับที่คึกคักถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีทำให้มีกำลังใจในการทำงานนะคะหลังจากนี้ก็จะทำงานหนักขึ้นเดินเข้าหาพี่น้องประชาชนสร้างความไว้วางใจและบอกกับประชาชนว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมแล้วที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นและดีกว่า 8 ปีที่ผ่านมาที่ทำให้พี่น้องประชาชนต้องมีหนี้สินเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม
ในขณะที่คุณหมอชลน่านศรีแก้วค่ะบอกว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยขอเสนอผู้ที่อาสาเป็นตัวแทนพรรครับใช้คนอีสานเบื้องต้นเนี่ย93 คนนะคะซึ่งตั้งใจในการเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งที่จะมาถึงและพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการสรรหาตามขั้นตอนต่อไปสำหรับพื้นที่อื่นๆที่ยังไม่ได้มีการเปิดรายชื่อยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของผู้บริหารของพรรคก่อนจะมีการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะบรรยากาศที่บอกว่านี่คึกคักมากเลยนะคะมีคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนี่เป็นพิธีกรนะคะแล้วก็เรียกแต่ละคนเนี่ยมาแนะนำตัวนะคะแล้วก็มีสสบางคนผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครบางคนเนี่ยก็ถึงกับฟ้อนออกมาเปิดตัวเลยนะคะแล้วก็หลังจากแถลงข่าวเสร็จเนี่ยนะคะก็มี
อืม
ว่าที่ผู้สมัครสสบรรดาสสก็ร่วมฟ้อนรำกันสไตล์อีสานอย่างครื้นเครงทีเดียว
ครับ คือเพื่อไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะคือตอนนี้ในอารมณ์ที่แบบคึกเขิมมาก คึกเขิมคึกคักเลยนะครับเพราะว่า พอชูยุทธศาสตร์แลนด์สไลด์และ เกมกลับไปหารร้อยเขาก็มั่นใจนะครับโดยเฉพาะพอมีคุณอุ๊งอิ๊งมาเนี่ยนะครับแต่มีคนตั้งคำถามแบบนี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบแบบ คุณแพทองธารหรือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยลูกสาวคุณทักษิณเนี่ยเป็นสินค้าเนี่ยนะ คนขายเนี่ยยังไม่ได้อธิบายเลยนะว่าสินค้าเนี่ยมีสรรพคุณอะไร มีความโดดเด่นตรงไหน นะ
คุณปรเมศยืนยันว่าเขาอ่ะไม่ได้สนใจตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะโมเดลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร49 วัน
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์เป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้รู้แต่ว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นน้องสาวของคุณทักษิณแล้วก็ถูกชูขึ้นมาวาง character เป็นนารีขี่ม้าขาวเข้ามาสู่ถนนการเมืองเพียง49
อืม
วัน
ฮะ
แล้วก็ทำให้คุณยิ่งลักษณ์สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไม่เห็นต้องขายของอะไรเยอะเลย
ก็นั่นน่ะสิคือเราจะตั้งคำถามว่า ก็ใช้หลักการเดียวกันอย่างที่คุณอธิบายเรื่องคุณยิ่งลักษณ์อันนี้
อืม อืม
จากน้องมาเป็นลูก
อืม
นะครับสิ่งเดียวที่มีความโดดเด่นคือเป็นลูก
ค่ะ
คุณทักษิณวันพรรคเพื่อไทยเนี่ย ที่บอกว่าพรรคเราเป็นสถาบันทางการเมืองสถาบันอะไร ผมถามแบบหน่อยเนี่ยนะสถาบันที่ ส่งลูกมาก็สามารถกระโดดข้ามหัวมาเป็นผู้นำได้เลยโดยสร้างโครงสร้างใหม่ขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัว
คือเรียนว่านะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องอยู่ที่ประชาชน
ใช่
ว่าประชาชนเนี่ย จะคิดอย่างไร
อืม
เรามีบทเรียนมาแล้ว
ครับ
จาก ผู้บริหารประเทศใช้เวลา 49 วันในการเดินเข้ามาสู่สนามการเมือง คุณสมบัติเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้จักเนี่ยนะคะรู้แต่ว่าเป็นน้องสาวมาจนถึงตอนนี้ก็มาในอีหลอบเดียวกัน
อืม ครับ
คุณสมบัติมีความเก่งกาจในเรื่องไหนก็ไม่มีใครรู้ได้หรอกรู้แต่ว่าเป็นลูกสาวของคนเป็นอดีตนายก
ฮะ
มันอยู่ที่ประชาชนว่าประชาชนเนี่ยจะเลือก เขาเข้ามาหรือเปล่า
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราอย่าไป เรียกร้องโอ้โห นักการเมืองที่ดีรัฐบาลที่ดีไม่คอร์รัปชันไม่นู่นไม่นี่นะถ้า การตัดสินใจของเราเนี่ยนะ
อืม
ในการเลือกใครมาเป็นผู้แทนใครมาเป็นผู้นำประเทศต่างๆเนี่ยนะมันอยู่บนพื้นฐานแค่ว่าอ๋อที่นี่เหรอฉันส่งใครไปก็ได้ลูกฉันไปก็ได้หมดแหละเพราะฉันมีกระบวนการในการโฆษณาเก่งๆนะเดี๋ยวฉันก็ให้ลูกฉันไปทำอย่างนู้นอย่างนี้พูดตามโน้นตามนี้ตามนั้นนะ
อืม อืม
มันก็จะเป็นประมาณอย่างนั้นนะแล้วถึงเวลาเนี่ยก็โอดโอยโอดโอยกันไปนะครับ
ค่ะ คือนักการเมืองได้แบบไหนมาเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปที่ประชาชนนะคะว่าประชาชนเป็นผู้เลือก
ครับ คุณอุทัยพิมพ์ใจชนพูดอีกนะเป็นประโยคคลาสสิกมากนะคุณอุทัยพิมพ์ใจชนอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเคยพูดเอาไว้นะครับบอกว่าคุณภาพของ
ค่ะ ค่ะ
นักการเมือง สะท้อนคุณภาพของประชาชนในเขตเลือกตั้งนั้นๆอันนี้จริงที่สุดเลย
ใช่ จริงที่สุดจริงที่สุดนะคะ
นะครับ